สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสลับที่ของการบวก คืออะไรกันนะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ นี่คือบ้านของพวกเราครับ ในครอบครัวของเรามีสมาชิกที่เป็นผู้ชายคือ พ่อ พี่ชาย น้องชาย และผม รวมทั้งหมด 4 ตัวครับ ส่วนสมาชิกครอบครัวที่เป็นผู้หญิงคือ แม่ พี่สาว และน้องสาว รวมทั้งหมด 3 ตัวครับ
เรามีจำนวนสมาชิกทั้งหมดคือ 4 บวก 3 เท่ากับ 7 จ้า สรุปคือ ครอบครัวเรามีจำนวนสมาชิกรวมกัน 7 ตัวค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เรามีจำนวนสมาชิกทั้งหมด คือ 3 บวก 4 เท่ากับ 7 ต่างหาก
ไม่ว่าจะ4บวก3หรือ3บวก4ผลบวกที่ได้ออกมาก็เท่ากับ7เหมือนกัน ลูกๆเห็นไหมเอ่ย
จริงด้วยสิ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะคุณพ่อ
นี่เป็นสมบัติการสลับที่ของการบวกไงล่ะจ๊ะลูก ลูกๆลองดูตัวอย่างเหล่านี้นะจ๊ะ2บวก1เท่ากับ3ถ้าสลับเป็น1บวก2ผลบวกก็ยังเท่ากับ3จริงไหมจ๊ะ สรุปคือเมื่อเรานำจำนวน2จำนวนมาบวกกัน เราสามารถสลับที่กันได้ เพราะผลบวกที่ได้นั้นจะมีค่าเท่ากันเสมอจ้ะ นี่คือคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกจ้ะ ลองมาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะจ๊ะ3บวก5เท่ากับ8 5บวก3ก็เท่ากับ8ลูกๆเห็นไหมจ๊ะว่า3บวก5นั้นได้ผลลัพธ์เท่ากับ5บวก3เหมือนกัน หรือว่าจะเป็น2บวก4ก็ได้ผลลัพธ์เท่ากับ4บวก2เช่นกันจ้ะ
เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ2บวก3เท่ากับ5ดังนั้น3บวก2ก็เท่ากับ5ด้วยนะสิ เพราะ2บวก3เท่ากับ3บวก2นั่นเอง
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจเรื่องของการสลับที่ของการบวกกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเรามาดูการบ้านของวันนี้กันค่ะ